ครับของเขาพี่น้องนะครับผมขอบคุณสำหรับแรงเชียร์แรงใจที่พี่น้องยังมีให้กับทีมงานศิลปินภูไทยวีระพงษ์วงศ์สิงห์ของเราในรอบค่ำคืนนี้ นะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณสำหรับมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่นะครับเดินทางมาจากหลายๆจังหวัดติดตามให้แรงเชียร์แรงใจกับลูกหลานทีมงานศิลปินภูไทย
พี่น้องเอ๋ย
นะครับยัง โอ้ยเนาะ ดูไปหยังจะมาจับเราไปเนี่ยก็อยู่นี่
เพิ่นว่าคนเฮานี่มักบ่คือกัน
เบื่อกันนี่น้อย
แนวมักไผมักมันว่า โอ้ย ต่างกันหอดความเว้า
ต่างคนต่างความบอก
ผู้หนึ่งมักกินเหล้าผู้หลังคนมักตีไก่
คอยก็มักตีไก่
ผู้จังหนึ่งมักของใหญ่
เป็นบางคนของผู้มักของไง
ผู้จังหนึ่งมักของน้อย
ไอ้ก็จะเป็นบางคนเจ้าเดี๋ยวมักยัง
แต่ตัวข่อยมักกระเทย บ่ต้อง
เอาแล้วก็ได้ทำมา
โอ้ยน้อง
สีออกมามากกะเทยมากกะทะเองอยู่มงนี้ให้คอยเว้ากับพี่กับน้องให้ทำความเข้าใจกับเพิ่นจักบาทสักก่อนจักหน่อยจังออกมาไปไปเข้าไปสักก่อนไปไป
โอ้ยมาสุกกูก็ยังกูไปรถห้างเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่
มา
สั่ง
กะซุกก็จะให้เขาไปไหม
เขาไปจะได้กูได้ออกมาพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นบ่แห้งเดี๋ยวเนาะ เขาไปก็อยากอายตัว
ที่ไปอยากอายยังกันว่าก็เรียกให้บ่ได้ฮอดที่เจ้าของฮอดที่เจ้าของฮอดฉากเจ้าของฮอดน้ำเจ้าของยังออกมาตัว
เฮ้ย แตงตัวขาดจนว่าเก้าหมาเฮากูเตะโคบโคบอยู่บุญ ฉากกูมาตอนไหนเดี๋ยวนี้
ตีสี่ตีห้าเป็นฉากเจ้า
พอตีสี่ตีห้าไปรับให้หมาที่ฟัง
เป็นยังบางสั้นเดี๋ยวนี้
สั่ง ตีสี่ตีห้ามีแต่หมาคาบถุงลูกศิษย์เลียนหออยู่แล้วเนี่ย
อืม
หาลังตัวนอนเรียบเปียกใครเรียบเรียบอยู่ยังสั่น
นั่น
ออกมาตอนคนหลายๆจนนอนรับกองไว้กองไว้กูจะเฝ้าไปนอนนั่นน่ะ
มันบ่มียังเถื่อดอกบ้านไหนเมืองไหนเขาพามาล่ำกวางไว้กวางไว้
สั่งเว้ย
เฮ้ย ขึ้นจากออกมาอย่างนี้ก็ออกมาโผล่โผล่ไปเวกออกมาบ่หูจักที่เจ้าของแถวห้านี่มักหลายสติมาล่อมาล่ำนั่นนะ
มักจนกูล่าออกจากอบตมาเป็นหมอลำหมดเลย
ว่าอยู่นี่ล่าออกจากอบตว่าเป็นหมอลำ
สั่ง ล่าออกแล้ว
จะไปหาล่าออกยังเป็นอบตเป็นยากเป็นซ่าเบิดหน้าหลายทงก็ยังนี่จะได้เป็น
ล่าออกซื่อๆนี่แหละกูเปิดเมียกู
ไปเปิดบางในเมียเจ้า
ว่าตลับโทรศัพท์ไปไหนไปโทรมาสุดตัวมันมา
อยากหูจักหลาย
อืม
จะบอกว่าอะไรบ้าง
มกบุกวางสิล่ะ
อืม
หมูไปยิงหมูผู้ใส่ยังไหวอยู่
ยังสอบอีกอยู่มันเถอะ
เออ
จะบอกว่าไงมัน
หมูผู้ใส่
ขันหมูผู้หญิงมันเป็นยังเอา
กูบ่ไว้ใจมัน
เราเป็นยังไงยังสั่น
มิตรมูเดียวกันแล้วมันโทรหาเซิงกันอยู่ซุมือละวะจิ
โอ้
โอ้ยอีภาคทางเนามึงเอ้ยสะดอง กูสูญหลาย บัดกูหาเงินได้หลายๆน่ะนะ
เป็นยังไงคันหากันได้หลาย
ผัวหนูดินี่ผัวนางดินี่พ่ออีโบดินี่ตีนตำปากมันน่ะ สั่ง
คันหากันได้หลายๆเลยเป็นอีซี่อิมซีมแนวนี่ที่เมียเจ้า
โอ้ยเมียกูคนหาเงินเนาะ
จะในยังว่าแล้วเป็นคนหนาเงิน
ขันมือได้หาเงินได้หลายๆนี่ นอนน้ำกันกับบ่คือเก่าตัว
โอ้ยบ่คือเก่าแนวไหนเย็นนี่
ข้างกับข้างแห้งตัว
โอ้กันหากันได้หลายๆเป็นนังสั้นมันเถอะ
เว้า อืมเว้าปืนมันโหลด
แห้งสำเนียง
อืมถ้าสกลนครกับกาฬสินธุ์ไกลกันยี่ดอกมันมาบ่ฮอดดอก แห้งจนกูย่านลูกย่านเต้าย่านพี่น้องหูเมียขึ้นมาพ่อพุ่นแล้วเนาะ
อยากอายกูอยากอายคนมันเถอะ
อยากอายคน
เฮ็ดจังไหนบัดนี้
ไม่พวดหนาเงินจกเงินไหนร้อยหนึ่งเอาเสาเสาข้างซะกูวางอยู่เลย
พอได้จกกันลอยให้เมียเลยผลบอกว่าเมียเจ้าอยู่ในลักษณะจังไหนอ่ะ
นอนเกียขี้ดังเสยเนี่ย มันก็ว่ามีอารมณ์หรอกคนเนาะ
ครับ
จกให้อีกร้อยหนึ่งแล้วกู
อ่า
เอาเท่าเฮ้ยหันใจแง่งๆบอกข่อยแล้ว นาย
โอ้ทันใจแห้งละคือไหล
อืม
การสมมติว่ามือในเจ้าหาเงินมาได้เลย
เมื่อได้หาเงินมาได้ก้อนสีนอนครับ ให้ยักเทียนได้เท่าคนน่ะ
เป็นให้จนว่าได้ไหวเอาวันนี้ดิ
มันบ่ไหวเขามาสิให้เนาะ
โอ้การสมมติว่าไหวแล้วเมียบ่ให้นอนน้ำดิ
เขาไม่ขอต่อรองแหละเนาะ
ว่าอย่างไรเจ้า
เมื่อเช้าก็จะเลี้ยงเขาดอกเท่าว่า <laughs> ขันเมื่อใดเห็นกูลุกแต่เศร้าหนึ่งเขาตะเด็กแสดงว่าเมื่อคืนกูพลาดเขาละหัน
จะเป็นหัวแห้งปั่นเคยใส่ผัวหนึ่งเข่าเนาะเจ้า
ล่องเบิ่งเสร็จแล้วของดีอยู่น้ำเขาเนาะ
ยังของดีน้ำเขาเจ้า
ยาประดงสามเหลี่ยม
มันเป็นอะไรสรรพคุณของยาประดงสามเหลี่ยม
ดึกเข้าไปก็หาวนอนว้อยเลยแล้ว
โอ้
ว่างเมืองแล้ว
ผู้หญิงนี่ไม่ยาประดงสามเหลี่ยมมันเหรอ
แมน
ผู้ใส่ดิ
ยาคลินิกแคปซูล
สรรพคุณเป็นจังไหน
ดึกเข้าไปก็หาวนอนว้อยคือกันแหละ
มันบ่มีดอกแต่หาดึกเขาเฮ็ดจังซี่ดึกอีหยังสิมาเฮ็ดจังซี่
ทาง
เออ คืออยู่กันว่าทัง คือว่าทังมันที่แรกเลย
ยันมาสุภาพกูเลยว่าดึกเข้าไป
สอดกันเลย
กูเห็น
โอ้ยบอกไปที่นี่ตกหรอก
กูเห็นเห็นเป็นปริศนาเนาะ
อืม เอาละปล่อยว่ามันดีเพราะแห้งแหละเจ้าได้เล่าเป็นลูกเป็นเมียนี่
ดีมั้งเด้
เว้ยดีตัวน้องเมียเจ้าได้เป็นห้องประธานอสมพุ่นเนาะ
เอ้ยนั่นแหละมันกูเปิดคัก
นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่าขันผู้ใดมีเมียเป็นอสมนี่ซ้ำมีหมออยู่ข้างไกลครับพี่น้อง
เนี่ยกูก็ว่าเป็นจังสั้นสัน
เป็นอะไรเจ้า
กูนี่มีเมียเป็นอสมซ้ำกูนอนรอวันตายที่เดี๋ยวนี้
จังไหนวางสั่นเนาะ
มาตื่นเช้าขึ้นฟ้าไปหยอดแต่แม่งองแงงนี่แหละ
ก็ธรรมดาตรงงานเพิ่นเนาะ
มือหนึ่งเพิ่นฟ้าควักหลายเม็นบ่ล่ะ
อืม
เฮ็ดแนวกินไว้ทาผัวซะแล้ว
ครับ
จะได้จะเอาไส้อาเมดไปใส่ลาบงัวบ่เนี่ย เขากลัวจะเอาไปหยอดใส่น้ำให้เขาเจ้าคุณไหม บอกกูมาวัดกูว่าจักกูก็ตื่นเอาจนว่าอีมองป้องไปแล้ว บอกกูกินอิ่มแล้วท้องฉี่ท้องหัก ก็ยีภาคตำตับมึงเอ้ยสะดอก กูสั่งหลาย
อืมแล้วก็เฝ้าเนาะเจ้าก็ได้
ฟ้าวก็จีฟ้าวคักฟ้าวเนี่ยโพด กูไปซองมึงเขาขวอยู่ในขั้วกับว่าเห็นบัดได้แต่มันเอาไส้อเมดไปใส่ลาบงัวเขาขวไปหยอดใส่น้ำให้เขาเจ้าน้ำเจ้าเนาเบิดบ้านเบิดเมี่ยงบ่นี่
ครับ
โอ้ยอสมอสขี่สนอง
คนเฮาก็มีการผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาแหละพี่
สั่งหยอดแม่งองแงงหยอดเย็นเบือนนี่หยอดดีดี
ครับ
บัดเย็นเจ้าของแม่งองแงงแตกยะยะอยู่ว่ามันลูกปลาลูกคอก
อืม
หอดย่ำขึ้นยุ่งจังบินแตกเพืองเพืองยุดตัวตัวเพชรเทพนี่แมว
นั่น
มันจางมาเป็นไข่เลือดออกตายเบิดเย็นซ้ำเนี่ยเนาะ
ตอนแล้วว่าจักนอนกลางมุงหลาย
โอ้ยอีอสมอสขี่สนอง เปิดคักเปิดเนี่ยเปิดอสมกูหัน
เปิดซ้ำไหนเดี๋ยวนี้
มากูพ่อห้อยกูพ่ออยากเต้นความบุญ
เฮ็ดจังไรยังอยู่จักว่าห้อยอสมอเมา
มันมีบางสังเกตอยู่หันละ
นั่น
แต่กูใส่บาทย่ำเศร้าสาธุแม่เกิดศาสตร์นี้ศาสตร์นาศาสตร์ใดจะได้เมียอสมได้สนอง
เป็นยังไงบ้างสัน
กูเบิ่งแล้วกูบ่เท่าตายหรอก
ตีตายย้อนยังสัน
ตายย้อนไส้อาเมดนี่แหละ สั่ง โอ้ยอีอสมอสขี่สนอง
เนี่ยแกยังว่าอย่าเบาคักนะเจ้าบ่ยานพี่น้องอสมบ้านนี้เครียดเดียวนี่
กูจะไปเครียดหาสแตกหยังกูว่าเมียกูพุ่นเมีย สั่ง ว่าเมียเขายังสิไปเครียดอยู่เว้ย
อืม
เครียดแล้วมองเนี่ยกูจะลงไปสีกปากให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ สั่ง นายพูดหรอก พูดอะไรเงี้ยนั่นทั้งหัวทั้งเขี้ยวมากกว่านี่
สิไปยากอีหยังน้ำเล่าทั้งหัวทั้งเขี้ยวหมาก
หัวบ่ได้คืออื่นอึกหัวอื่นอึกหอดย่ำเศร้าจะหาว่าเจ้าของขี่เป็นเลียดได้ไหมไงเจ้า
อืม
หรือว่าเจ้าของบิลิซิดหวงก็จะยากอีกแล้ว เป็นตะนายพูดขัดสิหัวกะค่ายออกก็แน่น่ะมากันเอา
นั่น
สั่ง นายเว้ย
นั่นละ มันดีไปอะไรได้พี่แม่เราไปเฮ็ดน้ำบานน้ำเมืองเขาหยอดแป้งเงี้ยให้พี่น้องจังสันมันก็มีค่าตอบแทนมีเงินเดือนเงินดาวผู้กันตัวอสมออะไร
จะฟ้าเอาเงินยักบาทคนเป็นร่างสังหรณ์แต่เว้นเว้นบุญละ
อะ ก็บอกหวานเอารถ
ขอบคุณครับคุณแม่โอ้ยนออยู่ดีมีแห้งได้อีแม่เลย
ครับ
อืมก่อนซ่อนได้ผู้ให้ก็ได้เงินน้ำเขาฮะน่ะ
ครับ
ก็นับเบิ่งยักบาทก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ในไลน์มาเลย
ร้อยหกสิบ
ผมก็ได้เศร้าบาทนึงนะมานับกัน
ไม่กู โอ้ยกูก็อยากได้ลื่นมึงเนาะ
ฮะ
นี่เด้อล่ะเด้อสมทบทุนอาหารกลางดึก
บ่มีดอกมีแต่สมทบทุนอาหารกลางวัน
อาหารกลางวันก็ของเด็กน้อยนักเรียนเนาะ
อืม
ของหมอลำก็อาหารกลางดึกเจ้าน้อยกูก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินตัว สั่งไว้บ่เคยพอเคยเห็นเปิดคักเปิดเนี่ยใจมันเป็นตะนายว่าหยังก่อ
แม่นเล่าไปยังสัตว์เฮ็ดน้ำบาทน้ำเมืองเฮามันก็มีค่าตอบแทนมีเงินเดือนเงินดาวเพื่อกันตัวอสมก็ได้
หกร้อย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 
คดีปานนั้นตัวได้หกร้อย
เนี่ยกู เนี่ยกูว่าหลอดหลายต่อซื้อขี่สู้หมากินกับบ่อิ่มย้อนหรอก
นั่น
สั่งไปพ่อเสียเวียกเสียงานซื่อๆนี่แหละ
นี่สิไปหาดูถูกมันมานั่นนะเจ้า
เมื่อตาดูถูกแล้วว่าตาเงินเดือนออกปั๊บพวน
ไปหยังพุ่น
ขี่แล้วก็ไปสาหัวอยู่ด้านเสริมสวยในเมี่ยงพุ่นไหม
ครับ
สั่ง
เราก็มักงามเนาะ
สาเงินเดือนหกร้อยก็ไปสาหัวอยู่ด้านเสริมสวยในเมี่ยง สว่าเงินเดือนเป็นพันมันสิบ่ขี่รถทั่วไปสาหัวอยู่กรุงเทพพุ่นที โอ้ยอสมอสกขี่
ผู้หญิงเขานี่อยู่คู่ความสวยความงามมีสิไปหาไว้เพิ่นคนว่า
นาย ย่านนั่นปัญญอมผมแดงคอยไฟมาดิบัดนี้
นั่นแหละครับเพิ่นเอิ้นแฟชั่นไม่ให้หน้าใสขึ้นตัวพี่
เลี้ยวไปไกลๆกูนึกว่ามันนกกดห้อย หรือเบื้องหน้าแหลกคือหัวบักหอยนี่
คนหน้าดำ
หลังคมคืองูสิงนี่ไหม เดี๋ยวเบื้องน้ำแปรเลียดแปรคือยังบักเห็บหมานี่ มาเข้ากันจักเม็ดเลย โอ้ยอสมอสักขี่นี่สนอง เดี๋ยวกูเปลี่ยนไม่ยักบาทก่อนไม่กูเป็นดังขาดขาดหายหายจังไรบุ ลาเอาไม่ไม่ยักบาทเนี่ยค่ำผู้ใดอยู่หลังเวที
สั้นแล้ว
น้อย บอกเขาไม่ไม่นี่ แลนร้อยแปดสิบองศาเส้นเสียด มึงสิลัดมานี่กับบ่ลัดเนาะมึงมันโค้งมาพี่เนาะ
ความรู้มันหน่อย
โอ้ย เอา
เขาลัดขึ้นมาแพงหรอไปเลี้ยงก็แลไปทางคุณนี่ดิ
เพื่อนนะบ่ เนี่ยกูบ่แต่งมึงก็เหตุ มันกูบอก
เขาหวังดีให้เขาไม่ดีไปนั่นตัว
นายเว้ย
โอ
มึงเค้ยพ่อเคยเห็นยักเทียดอก ยามนั่นเป็นโกนคิวออกขีดคิวมาไหมนี่บ่นี่
ผู้หญิงเข้านี่โกนคิ้วเขียนคิ้วมาไม่แห่งสีงามของเราครับ
ขีดคิวมาไหมเห็ดคิวโกงก็ขั้นสอนนี่มี
กระพุ่นนะนะ ไม่ยังยังสิ
คิว หรือบางคนตางอนก็ยังปิ้งปลาหลุดนี่แหละ
อืม
เหลือบางปวดแต่ละเทียวสันรับตาพึบพึบพึบ คนตางวันไพ่หยาไปได้สิบห้าบาทแล้วหลุด ว่าอีว่าสมอสักฉี่สันดอก
สั้นเนาะ
นายพูดเลยเว้ยหอดเยี่ยมก็เลี้ยงยังไปล้างนาออกบ่นี่
ไม่ได้ขลางหนาวเดียว
หัวล้างนาออกแล้วคิ้วกับว่าพี่สันตัว
อ้าวภาษานี่ซอยเขียนเอาถือน้ำมันก็ลบออกหมดตัวเนาะ
เฮ็ดหัวล้านเปิดเกือกอยู่คือภาษีไม่นี่เมีย
อืม
บางจังหนึ่งคือจังจิบโปมย่ำเดียนหานี่แหละ
คน
สั่งหอดย่ำก็เลี้ยงยังพาผู้เฒ่าไปเต้นอะไรบีกบ่นี่
นั่นล่ะครับโครงการของพนักงานอสมออกกำลังกายสุขมือสุขเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง
ส่งกระนุ่งฟิตฟิตเสียกระนุ่งฟิตฟิต
ให้มันซับเหงื่อดีด้วยพี่
เฮ็ดกี่ผัวหอคือเด็กน้อยเป็นสร้างนี่แหละ มึงจังหนึ่งก็ยังขี่กระทั่งแม่ใครนี่เมีย
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเต้นไปเต้นมาเต้นมาเต้นไปเฮียเพิ่นยังไงออกหน้าเรียบยำๆก็ลงแสลกไว้นี่
คนหวานคนเมื่อยก็เป็นทั้งสั้นเดียว
โอ้ยอีอสมอสกขี่สนอง สั่ง
หาแต่แนวขี่ไล่หาแต่ตอนขี่ไล่มาว่าคุณยังเจ้าเคยไปเห็นมาเต้นได้คืออะไรถอ
โอ้ยเงียบเขาเรียกกูไปจอบเบิ้งซุมือละ
กันว่าไปจอบเบิ้งซื้อมือนี่จื้อได้ว่าเต้นท่าได้แนว
โอ้ยแนวไหนกูสั่งนี่กูจื้อได้เบิดกูหันน่ะ
เบ้าใส่ง่ายๆว่าแนวใดเจ้าสั่งนี่เจ้าจื้อได้เบิดมานั่นหรอ
โอ้ยตับ มันด่าแม่กูตาเอากันไหมไหมกูยังจื้อได้อยู่เท่าซุมือนี่เว้ย
มันบ่มีอย่างเดียวดอกย่างไก่ให้ยังไปขึ้นกันม้วนให้พี่หวยขาพี่หวยขามันตัว
มันก็แม่นละพี่หวยขาพี่หวยขาซุมือมิตาบักหมากับบักคุ้ย บ้านเขาเจ้ากินตำหมักตัวตำหมักแตงกูนี่กินแต่ตำตับกับตำปอดอยู่หัน
มันละเวอร์ชันใหม่
โอ้ย อีอสมอสขี่สนอง สั่ง
โอ้ยเบาอยู่นี่หาแต่ตอนขี้ไล่มาเบาสู้เราให้ให้ขายหน้าขายตาแล้วนะเจ้าก็ได้
นาย
กันเจ้าว่าเจ้าจื้อได้นี่ถ้าพี่นั่งผ้าพี่น้องบ้านเฮาเต้นนี่เจ้าจื้อได้บ่สุทาวันเถอะ
ชื่อได้บัดกูหัน
กันว่าจื้อได้บ่สุทาร้องเต้นสุพี่สุน้องผู้บนมานั่งอยู่หมู่นี่ให้เบิ่งเจ้าบ่ากันนะว่าเมียเจ้าผ้าพี่น้องบ้านเฮาเต้นอาราบิกเต้นท่าได้แนว
เต้นแบบเมียกูพาผู้เฒ่าเต้นแม่นบ่
แม่น
หาตีขึ้นกวาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กูไปยังจังสิจื้อบ่ได้ บัดหอดย่ำขึ้นมันคือบ่แปดเก้าสิบให้กูเนี่ย โอ้ยอีอสมอสขี่
มันบ่มีจักเทื่อดอกทาอย่างสีมาให้ขี้ไล่ปะนี่
มันมีจะได้กูจื้อได้อยู่อ่ะ
กันมันใจไว้จึงได้เห็นมาเต็มสองตายนี่ลงเต็มบางไม่ยังหลอกวะเนาะ
เอาไหมแม่นบ่
แม่นละ
มันสิคือเก่าบ่เหรอ
จากนั้นหัวเอาเต้นมาอีกรอบนึงแล้วกัน
หาจี้ขึ้นกว้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนั่นน่ะ กูไปยังจังสิจื้อบ่ได้ หัวไปส่วนเกี่ยวเขารับจ้างไว้สันโอ้ยบ่ได้ไปดอกเท่าคอยค่าประชุม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาตรงของสมอ
ประชุมหาพ่อหาแม่มันยังก็ดอกกระเดีย
ประชุมคุบอสมพัฒนาหมู่บ้านครับ
เอาเงินกูไปเติมน้ำมันมอไซค์สามสิบบาทเป็นว่าล่ะ
อืม
ไปประชุมกลับมายังมาลักเอาเงินกูไปซื้อตำซั่วซูโม่กินเสยเพื่อนเว้ย กูไปรับจ้างมาเมียเมียไหม
ไปเฮ็ดจังไหนยังหัวจังว่ามีอะไรกันไปซื้อตำซั่วเลยนี่
ไม่ไปเบิ้งหมองไทยมีแต่ตอนหมกหุ้งกับตอนเขาพุ่นนี่แหล้ว
ไม่นะ
หัวหมกหอยเจดีกับตอนน้องไม่เพชรโคโลเคเลอยู่พุ่น โอ้ยอสมอสขี่สนอง สั่งบ้านกูจังตั้งสุขศาลาขึ้นมาไหมนี่บัดนี้
นั่นแหละเอาเรื่องเพื่อสะดวกให้พี่น้องบ้านเฮาบ่ได้เก็บเป็นอินป่วยหน่อยๆบ่ต้องเรียนไปโรงพยาบาลเนี่ย
ใครหน่อยๆยาพาราเนี่ยก็ไปเบิกยุหัน
แม่นครับ
ปวดแข้งปวดขายานวดก็ไปเบิกยุหัน
เดือกต้องเนี่ย
ไทยบ้านมาเบิกยานวดหลอดเดียวให้เขาเทละซี่หลอด
ญาติเพิ่นบ่เศร้าถึงให้หลาย
ย่านไม่ได้นาได้ตาหันเลย บัดผัวเจ้าของขาเข็นตายสำเนียมึงอยากสกลกสดล้นไหลเสียตัว
เว้าต้องเว้าเจ้าเคยไปเอาจักเทือไปเบิกจักเทืออยู่บ่ยานวดอยู่สุขศาลา
โอ้ยน้อง เมียกูเป็นประธานคักๆแปลวโลดยุดสุขศาลาเป็นหลอดดอกคนว่า
ครับผมธรรมดายานวดเป็นหลอดนะครับพี่น้อง
กูไปพอดหลอดดึงย้อนบีบใส่ขาเป็ดมือคุบปุบโลดโขกมือออกกับบ่ได้ปะนี่
อืม มันเป็นยังจะทกออกไปเลย
ถูกกาวตาสร้างเลย
โอ้ยเนาะ
กูว่าอยู่ยานวดเมียนไหนคือมีง่วงกับมีง่าสิดิ
อืม
นี่เพียงกูบ่ลงเอาหยอดตาหัน
เขาไปเอาอีหยังนี่กะสีบ่อ่านเมืองฉลากจังหน่อยตีเจ้านี่มันใหญ่พอแห้งแล้ว
ไงก็ไปหยังกูไงซื่อๆกูบ่หูจักคว่ำเนาะ เด็กๆน้อยผิดกันกับกูหมู่บ้านกูก็น้ำตีหอดเฮี้ยนผู้เดียวกู ศูนย์ขึ้นมาคักๆหมากูก็กัดดิหัน
หูจักอยู่ว่าปีนี้ทางหัวหน้าผู้นำทีมงานของเฮานี่เพิ่นได้เปลี่ยนรูปแบบผลงานการแสดงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่